สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 ค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และทุกๆกำลังใจนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่จังหวัดไหนอำเภอไหนเขียนมาบอกได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้แล้วนะคะ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยค่ะ เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนจากประเทศเมียนมานะคะ เข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย และในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนค่ะ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ค่ะ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายค่ะจากพายุฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงค่ะ สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะคะ สำหรับอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน มีลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันออกพัดปกคลุมค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆนะคะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ โดยมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พิษณุโลก เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย มีฝนตกตอน 10 โมง ตอนบ่าย 2 และตอน 5 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ปริมาณฝน 10 โมง 0.1 มิลลิเมตร บ่าย 2 ถึง 6 โมง 1.3 มิลลิเมตรค่ะ 6 โมงถึง 2 ทุ่ม 1.6 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูน มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 3 โมงค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 6.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 2 0.2 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนเช่นเดียวกันนะคะ ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน มีฝนตกตอนบ่ายโมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ ฝนตกบ้างหยุดบ้างนะคะ ปริมาณฝนถึง 4 โมงเนี่ย 1.0 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ มีฝนตกตอนบ่ายโมง ปริมาณฝน 0.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ โดยมีลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ที่อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนนะคะ ก็มีลมพัดเบาๆ อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนตอนตี 5 ถึง 9 โมงเช้านะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วน มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส วันนี้และพรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา มีฝนตกตอน 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 0.6 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนนะคะ ตอน 6 โมงเช้าถึง 8 โมงค่ะ แล้วก็ตอน 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มนะคะ ที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาเช่นเดียวกัน มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝน 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ มีฝนตกตอนบ่าย 2 ถึง 4 ทุ่มค่ะ ฝนหนักสลับเบา ปริมาณฝนบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ 1.8 มิลลิเมตร 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม 10.8 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็มีฝนตอนตี 4 ถึง 6 โมงเช้านะคะ ภาคกลางมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน กับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี นครสวรรค์ ลพบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 4.7 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 6.8 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ตอน 8 โมงเช้านะคะ ที่อำเภอแม่เปิล จังหวัดนครสวรรค์ มีฝนตกตอนบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนถึง 5 โมงเย็น 1.1 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ แต่เล็กน้อยนะ ที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 3.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 2.1 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ตอน 8 โมงเช้านะคะ ที่อำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรี มีฝนตกตอนบ่ายโมงและตอนบ่าย 3 ค่ะ ปริมาณฝนบ่ายโมงและบ่าย 3 นะคะ 1.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมีฝนตกตอน 5 ทุ่มนะคะ ปริมาณฝน 0.3 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ ที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรามีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงบ่าย 2 นะคะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 1.5 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 2 0.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะตอน 4 โมงเย็น ที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 4 โมงเย็น ปริมาณฝนถึงเที่ยงนะคะ 1.8 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 7.3 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ตั้งแต่เที่ยงคืนไปจนถึงตี 3ค่ะ แล้วก็มีตกตกหยุดหยุดแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ที่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร มีฝนตกตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 2.2 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 14.1 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน 3.2 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็มีฝนค่ะ เกือบทั้งวันนะคะ ที่อำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 6 โมงเย็น และตอน 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 1.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 24.3 มิลลิเมตร 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่ม 0.3 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอสีชน จังหวัดนครศรีธรรมราช มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 3.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 12.8 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน 4.7 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 2.5 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 14.6 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 2.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 20.4 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน 1.9 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะ ที่อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ มีฝนตกตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงคืนค่ะ ปริมาณฝนถึงเที่ยง 6.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 6 โมงเย็น 21.2 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน 5.0 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและฝนตกหนักบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย